เสถียรภาพของอากาศ
สวัสดีค่ะ อาจารย์บุษราสิริธนะ จากภาควิชาธรณีวิทยา คณะวิทยาศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สื่อการสอนเรื่องเสถียรภาพของอากาศ ลักษณะอากาศประจำวันนั้นมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของเสถียรภาพของอากาศ ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้การเปลี่ยนแปลงของเสถียรภาพของอากาศ เรามาทำความรู้จักกับอนุภาคของอากาศ จากสื่อการสอนนี้กันก่อนค่ะ
เคยสงสัยกันหรือไม่ว่าวันนี้อากาศดี แต่ในวันรุ่งขึ้นอาจจะมีฝนตก นั่นเป็นเพราะว่าอากาศมีการเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลา และมีการผสมผสานกันระหว่างมวลอากาศที่มีสมบัติแตกต่างกัน เมื่ออากาศมีการเคลื่อนผ่านเข้ามาบริเวณพื้นที่หนึ่งๆ ก็จะส่งผลต่อสภาพอากาศในพื้นที่นั้นๆ เรากำลังพูดถึงเสถียรภาพของอากาศนั่นเอง ก่อนอื่นเราจะนิยามอนุภาคที่อยู่สภาวะสมดุลกันเสียก่อน ซึ่งอนุภาคที่อยู่สภาวะสมดุลนั้นจะหยุดนิ่ง และผลรวมของแรงต่างๆที่กระทำเป็นศูนย์ เสถียรภาพของอากาศ เป็นการพิจารณาลักษณะการเคลื่อนที่ของอนุภาคว่ามีการเคลื่อนที่อย่างไร จะจมตัวลงหรือสามารถยกตัวสูงขึ้นไปตามความสูง ซึ่งเป็นเหตุผลหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าทำไมบางวันเราจึงมีเมฆก่อตัวขึ้น ในขณะที่บางวันก็ไม่ปรากฏเมฆบนท้องฟ้า หรือแม้กระทั่งรูปร่าง และขนาดของเมฆก็สามารถอธิบายได้ด้วยเสถียรภาพของอากาศด้วยเช่นกัน แนวโน้มการเคลื่อนที่ของอากาศนี่เองที่เป็นตัวควบคุมการก่อตัวของเมฆ ดังนั้นเสถียรภาพของอากาศจึงสามารถใช้บอกแนวโน้มดังกล่าวได้ การศึกษาพฤติกรรมการเคลื่อนที่ของอากาศ เราจำเป็นต้องทำความรู้จักกับอนุภาคของอากาศกันเสียก่อน อนุภาคของอากาศนั้นหากจะพูดให้ง่ายต่อการเข้าใจก็คือ ปริมาตรของอากาศใดๆ ที่มีอุณหภูมิและความชื้นใกล้เคียงกัน โดยไม่มีการถ่ายเทความร้อนกับสิ่งแวดล้อมภายนอก การยกตัวขึ้นของอนุภาคอากาศทำให้มีการขยายตัวและอุณหภูมิเย็นลง ในขณะที่การจมตัวลงของอนุภาคนั้นส่งผลให้มีการบีบอัดและอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นตามหลักการของอุณหพลศาสตร์ หากอนุภาคของอากาศที่ขยายตัวและอุณหภูมิเย็นลงหรือการบีบอัดแล้วทำให้อุณหภูมิสูงขึ้นโดยไม่มีการแลกเปลี่ยนความร้อนกับสิ่งแวดล้อมเลยนั้น เราเรียกกระบวนการเช่นนี้ว่า กระบวนการ adiabatic process ในการศึกษาเสถียรภาพอากาศนั้น ทุกกระบวนการเป็นแบบ adiabatic ซึ่งอนุภาคของอากาศอาจเป็นแบบอิ่มตัวหรือไม่อิ่มตัวก็ได้ หากความชื้นสัมผัสน้อยกว่า 100% อนุภาคของอากาศจะเป็นแบบไม่อิ่มตัว แต่หากอนุภาคมีความชื้นสัมผัส 100% หรือสูงกว่าก็จะเป็นแบบอิ่มตัว อัตราการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิตามความสูง หรือ lapse rate เป็นการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิของอากาศที่ลดลงในขณะที่ความสูงเพิ่มขึ้น ดังนั้นค่าลบของอัตราการเปลี่ยนอุณหภูมิ จึงเป็นการบอกอุณหภูมิผกผัน หรือ temperature inversion นั่นเอง ซึ่งในชั้นโทโพสเฟียร์ที่อยู่สูงจากระดับพื้นดินในเขตร้อนขึ้นไปประมาณ 18 กิโลเมตร จะพบชั้นบรรยากาศที่มีการผกผันของอุณหภูมิ กล่าวคือ อุณหภูมิของอากาศกลับสูงขึ้นเมื่อความสูงเพิ่มขึ้นไป จนถึงความสูงที่ประมาณ 30 กิโลเมตร เมื่ออนุภาคเคลื่อนที่สูงขึ้นจากพื้นดิน อุณหภูมิจะลดลงโดยเฉลี่ยประมาณ 10 องศาต่อความสูง 1 กิโลเมตรสำหรับอากาศแห้งหรืออากาศที่ไม่อิ่มตัว และ 5 องศาต่อความสูง 1 กิโลเมตร โดยประมาณสำหรับอากาศชื้นหรืออากาศอิ่มตัวด้วยไอน้ำ เนื่องจากความร้อนแฝงที่ถูกปล่อยออกมา ขณะที่ไอน้ำส่วนหนึ่งเปลี่ยนเป็นละอองน้ำทำให้อากาศอุ่นขึ้น การลดลงของอุณหภูมิแบบอะเดียแบติกชื้น Moist Adiabatic Lapse Rate จะเกิดขึ้นภายในเมฆหรือหมอกเท่านั้น และสิ่งนี้มีความสำคัญมากต่อการเกิดเมฆฝน และการเกิดฝน เนื่องจากอนุภาคของอากาศที่ลอยตัวขึ้นภายในเมฆจะสามารถคงสถานภาพที่มีอุณหภูมิสูงกว่าภายนอกเมฆได้ จึงทำให้อนุภาคอากาศเหล่านี้จะยังคงลอยตัวสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ตราบเท่าที่แรงที่กระทำต่ออากาศให้ลอยตัวขึ้นจากบริเวณเหนือพื้นดินใต้ฐานเมฆจะยังคงมีผลต่อการลอยตัวของอนุภาคอากาศได้อย่างต่อเนื่อง และไอน้ำบริเวณนี้ยังคงมีอย่างสม่ำเสมอ เมฆก็จะเติบโตและมียอดเมฆสูงขึ้นเรื่อยๆ ขณะเดียวกันละอองน้ำภายในเมฆก็จะโตขึ้นโตขึ้นจากการชนกันเองของเม็ดละอองน้ำที่มีอยู่มากมายจนใหญ่ขึ้นและกลายเป็นหยดน้ำที่มีขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ และเมื่ออากาศภายในเมฆพยุงไว้ต่อไปไม่ไหว หยดน้ำภายในเมฆเหล่านี้ก็จะตกลงบนพื้นดินที่เราเรียกว่าฝน ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียน ขอทำความเข้าใจกับคำว่า อนุภาคของอากาศ Air Parcel ซึ่งเราจะใช้เป็นตัวแทนของอากาศในการพิจารณาการเคลื่อนที่ อนุภาคของอากาศจะเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลา มีสมบัติทางอุตุนิยมวิทยา เช่น อุณหภูมิ ความชื้น ความดันอากาศ ซึ่งอาจมีค่าเท่ากัน หรือแตกต่างกับสิ่งแวดล้อมโดยรอบ ในการพิจารณาเสถียรภาพของอากาศ เราจะเปรียบเทียบอุณหภูมิของสิ่งแวดล้อมโดยรอบ กับอุณหภูมิของอนุภาคของอากาศดังกล่าว ในเวลาประมาณ 7 นาฬิกาในประเทศไทย หรือเวลา 00 UTC ซึ่งเป็นเวลามาตรฐานสากล กรมอุตุนิยมวิทยาจะทำการปล่อยบอลลูนตรวจอากาศ ที่เรียกว่า Radiosonde หรือบอลลูนหยั่งอากาศ การตรวจสภาพอากาศชั้นบนนี้เป็นข้อกำหนดหนึ่งของการตรวจอากาศ ซึ่งจะต้องตรวจอย่างน้อย 1 เวลาในวันหนึ่งๆเนื่องจากการปล่อยบอลลูนแต่ละครั้งมีค่าใช้จ่ายสูง เครื่องมือที่ใช้ตรวจวัดที่ผูกติดไปกับบอลลูนมักจะสูญหาย หลังจากบอลลูนลอยสูงขึ้นและแตกในที่สุด การวัดอุณหภูมิที่ได้จากการปล่อยบอลลูน ซึ่งอุณหภูมิลดลงตามความสูงนั้น เป็นการวัดอัตราการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิของสิ่งแวดล้อม Environmental Lapse Rate การปล่อยบอลลูนตรวจอากาศนั้น เพื่อให้เราทราบข้อมูลของสิ่งแวดล้อมโดยรอบ ว่ามีสมบัติทางอุตุนิยมวิทยาอย่างไรบ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งอุณหภูมิ ข้อมูลที่จะได้มานั้น ก็ขึ้นอยู่กับเครื่องมือที่ถูกบรรจุอยู่ในกล่องเครื่องมือที่จะปล่อยขึ้นไปพร้อมกับบอลลูนนั่นเอง ข้อมูลที่ได้จากการตรวจอากาศชั้นบน จะถูกวิเคราะห์เพื่อคำนวณหาเสถียรภาพของอากาศ หรือการเคลื่อนที่ของอนุภาคอากาศนั่นเอง เสถียรภาพอากาศแบ่งออกเป็น 3 แบบคือ เสถียรภาพอากาศแบบคงตัว เสถียรภาพอากาศแบบไม่คงตัว และเสถียรภาพอากาศแบบเป็นกลาง การเกิดลักษณะของเสถียรภาพแบบใดในแต่ละวันนั้น สามารถวิเคราะห์ได้จากแผนภูมิที่เปรียบเทียบอุณหภูมิของอากาศกับอุณหภูมิของสิ่งแวดล้อม หากอุณหภูมิของอนุภาคอากาศสูงกว่าสิ่งแวดล้อม ก็จะทำให้อนุภาคอากาศสามารถเคลื่อนที่สูงขึ้นไปได้เรื่อยๆ จนกว่าอุณหภูมิอากาศจะเท่าหรือต่ำกว่าสิ่งแวดล้อม ในกรณีแรก หากเสถียรภาพของอากาศคงตัว ในวันนั้นเราจะสังเกตได้ว่าท้องฟ้าแจ่มใส หรือที่เรียกว่าท้องฟ้าโปร่ง เราลองมาดูความแตกต่างของอุณหภูมิอากาศกับสิ่งแวดล้อมตามกราฟต่อไปนี้ เราเริ่มพิจารณาจากอุณหภูมิที่ระดับผิวพื้นเท่ากัน เส้นประสีแดง คือ อัตราการลดลงของอุณหภูมิตามความสูงของอากาศแห้ง ส่วนเส้นทึบเป็นข้อมูลที่ได้จากการตรวจวัด จะเห็นได้ว่าอุณหภูมิของสิ่งแวดล้อมจะสูงกว่าอุณหภูมิของอากาศแห้งตลอดความสูงที่สูงขึ้น นั่นหมายความว่าอุณหภูมิของอนุภาคอากาศต่ำกว่าสิ่งแวดล้อมภายนอก ดังนั้นอนุภาคของอากาศจะไม่สามารถลอยขึ้นไปได้ เราเรียกเสถียรภาพแบบนี้ว่าเสถียรภาพแบบคงตัว stable ในสภาพเช่นนี้ อากาศไม่สามารถเคลื่อนที่ขึ้นในแนวตั้งต่อไปได้ และอนุภาคของอากาศมีแนวโน้มในการเคลื่อนกลับสู่ตำแหน่งเดิมก่อนที่จะมีการเคลื่อนที่ หากเราเปรียบเทียบการเคลื่อนที่ของอากาศกับภาพดังต่อไปนี้ เราจะเห็นว่าหากมีวัตถุอยู่ที่แอ่งกระทะ แล้วเราพยายามผลักวัตถุนั้นขึ้นไปตามทางลาดชัน ผลสุดท้าย วัตถุก็จะเคลื่อนที่กลับมายังตำแหน่งเดิม ซึ่งก็คือเสถียรภาพอากาศแบบคงตัว หากเรากลับมาดูการเคลื่อนที่ของอนุภาคของอากาศในธรรมชาติ เราจะเห็นว่าในวันที่ท้องฟ้าแจ่มใส ปราศจากเมฆนั้น แสดงให้เห็นว่าอนุภาคอากาศไม่สามารถจะเคลื่อนที่ขึ้นไปตามความสูง จนกระทั่งเกิดเป็นเมฆได้ ซึ่งในวันดังกล่าว เราจึงมักเห็นท้องฟ้าปราศจากเมฆ ในสภาพอากาศแบบคงตัวเช่นนี้ จะมีการผสมของอากาศในแนวตั้งเพียงเล็กน้อย หากมีมลภาวะจะทำให้มีความรุนแรงของมลพิษในพื้นที่นั้น เนื่องจากอากาศไม่สามารถลอยสูงขึ้น และไม่สามารถถ่ายเทไปในบริเวณอื่นได้ โดยทั่วไปเสถียรภาพอากาศแบบคงตัวนี้มักจะเกิดในช่วงกลางคืน เนื่องจากอุณหภูมิเหนือพื้นดินลดลง หากพิจารณาจากอุณหภูมิที่ระดับผิวพื้นเท่ากัน เส้นประสีแดงคืออัตราการลดลงของอุณหภูมิตามความสูงของอากาศแห้ง ส่วนเส้นทึบเป็นข้อมูลที่ได้จากการตรวจวัด จะเห็นได้ว่าอุณหภูมิของสิ่งแวดล้อมจะต่ำกว่าอุณหภูมิของอากาศแห้งตลอดความสูงที่สูงขึ้น นั่นหมายความว่าอุณหภูมิของอนุภาคอากาศสูงกว่าสิ่งแวดล้อมภายนอก ดังนั้นอนุภาคอากาศสามารถลอยขึ้นไปได้ เราเรียกเสถียรภาพแบบนี้ว่าเสถียรภาพอากาศแบบไม่คงตัว ทำนองเดียวกัน หากเราเปรียบเทียบการเคลื่อนที่ของอากาศกับภาพดังต่อไปนี้ โดยมีวัตถุอยู่ที่ยอดเขา แล้วเราเพียงผลักวัตถุนั้น ผลสุดท้าย วัตถุก็จะเคลื่อนที่ลงไปตามทางลาดชันของภูเขา และไม่มีทางกลับขึ้นมาอย่างตำแหน่งเดิมได้เอง ซึ่งก็คือเสถียรภาพอากาศแบบไม่เสถียร เรามักพบสภาพอากาศแบบนี้ในช่วงบ่าย เนื่องจากรังสีแสงอาทิตย์ที่ถูกดูดกลืนไว้โดยผิวโลก ทำให้บริเวณนี้มีอุณหภูมิสูงขึ้น หากเราเห็นท้องฟ้ามีเมฆเกิดขึ้น แสดงว่ามีการยกตัวของอนุภาค จนกระทั่งถึงจุดที่มีการควบแน่นของไอน้ำไปเป็นหยดน้ำ เกิดเป็นเมฆในที่สุด ในช่วงฤดูฝน ซึ่งมักจะได้ยินข่าวพยากรณ์อากาศอยู่บ่อยครั้งว่า จะมีฝนตกในช่วงบ่าย แสดงว่าในวันนั้นอากาศไม่มีเสถียรภาพ ทำให้มีการยกตัวสูงขึ้น และก่อตัวเป็นเมฆฝนนั่นเอง เสถียรภาพของอากาศแบบสุดท้ายคือ เสถียรภาพแบบเป็นกลาง หรือ neutral เนื่องจากอากาศไม่สามารถยกตัวสูงขึ้นได้เอง แต่สามารถเคลื่อนที่โดยแรงอื่นๆจากภายนอก แต่เมื่อไม่มีแรงอื่นมากระทำอย่างต่อเนื่อง อนุภาคก็จะหยุดเคลื่อนที่ ณ ตำแหน่งนั้น สภาพอากาศแบบนี้มักจะพบในช่วงเช้าหรือเย็น กล่าวคือเป็นช่วงเวลาที่อิทธิพลจากรังสีแสงอาทิตย์น้อยที่สุดของวัน จะเห็นได้ว่าเสถียรภาพของอากาศจะส่งผลต่อการเคลื่อนที่ของอนุภาค เพื่อทำให้เกิดสภาพอากาศในแบบต่างๆ นอกจากนี้ยังมีประโยชน์ในการศึกษาทางด้านการแพร่กระจายของมลพิษในอากาศอีกด้วย
จากการที่นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับเสถียรภาพของอากาศเกิดขึ้นได้อย่างไรทำให้ทราบว่าในวันที่มีท้องฟ้าโปร่งหรือวันที่มีเมฆมากนั้นมีลักษณะของเสถียรภาพแตกต่างกันซึ่งความแตกต่างของเสถียรภาพเหล่านี้ถ้านักเรียนติดตามนักเรียนสามารถที่จะประยุกต์ใช้กับกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันได้ค่ะ